นี่เป็นวิธีโหลด CapCut ใน PC นะครับ พิมพ์ใน Google ไปเลยว่า CapCut กด Enter ลิงก์แรกนะครับที่เขียนว่า capcut.com นี่กดเข้าไปเลยจะเป็นหน้าอย่างนี้คือให้เราล็อกอินนะฮะ จะมาล็อกอินได้ทั้ง Google TikTok แล้วก็ Facebook นะครับ อันนี้ผมล็อกอินด้วย Google นะครับ พอใครล็อกอินแล้วก็สามารถกดดาวน์โหลดข้างบนนี้ได้นะครับ เลือก เป็นดาวน์โหลด for Windows ครับ ขนาดความจุของแอป 486 เมกะไบต์นะครับ เลือกตำแหน่งเป็นเดสก์ท็อปแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย พอโหลดเสร็จแล้วเราก็จะได้ไฟล์ติดตั้ง CapCut มานะครับ เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปเลยนะครับ ติ๊กคำว่า agree นะครับ Install now แอปก็จะทำการติดตั้งให้เรานะครับ เป็นแอปไฟล์เล็กๆครับ ไม่ใหญ่ไม่หนักเครื่องนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้ว ก็จะขึ้นให้ Start Now นะครับ คลิกเข้ามาเลยครับ แอปก็จะทำการเทส ทรัพยากรเครื่องเรานะครับ เสร็จแล้วกดคำว่า Confirm ครับ ขึ้นมาแล้วครับผม เราก็ทำการล็อกอินถ้ามี Account นะครับ อันนี้รู้สึกจะมันจะลิงก์กับมือถือด้วยนะครับ ถ้าเราซื้อแบบพรีเมียมไว้ก็ เราก็จะได้ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ใช้งานได้นะ ผมก็ล็อกอินผ่าน Google อีกทีนึงครับ กด Open ก็มาละ ทีนี้เราก็สามารถใช้งาน CapCut บนคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ กด New Project นะฮะ Import Audio พวกนี้มีให้พร้อมเลยนะครับ ฟิลเตอร์ต่างๆนะ ก็ไปลองกดกันดูนะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้ในด้านล่างคำอธิบายคลิปนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ